ลุงใส่เปลือกนะเมื่อกี้
ลุงมูจะคุยอ่ะ ลุงมูจะกินเปลือกอ่ะผมไม่รอลุงแล้วนะ
อ้าวแล้วตรงไหนมันอร่อยตรงนี้เปล่า
นี่
อ๋อตรงนี้เหรอโอ
มันกินไม่ได้
้ ผมก็
ตอนนี้เราอยู่ในรายการร้านอาหารนะครับ
ผมไม่รอลุงแล้วนะ
ว่าเอ๊ะทำไม
รีวิวอาหาร
ยืดเวลายืดเวลา
พี่นาทีพาไปกินนะคะ
อืม
นี่
อ๋อมันเป็น เหมือนเขาฟีดมาเนาะ
ใช่แล้ว
เขาฟีดมาก็เลยติดนิดหน่อย
ถือกุ้งโชว์ให้หน่อย
ตัวกุ้งหน่อยโอ้โห
โอ้ พี่ไปจับมาเองแน่ๆเลย
นี่อะไรเขาเรียก
กุ้ง lobster
ป้าแตน
อันนี้กล้ามปูอ่ะ
กล้ามกุ้ง
อ๋อกล้ามกุ้ง
ใช่
นี่ อันนี้อะไร
กล้าม
กล้าม
อันนี้อะไร
กุ้ง
กุ้ง
รวมแล้วเป็น
กล้ามกุ้ง
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
รวมแล้วเป็นแรปเตอร์ป้าแตนบอก
ลุงเล่นอะไรของลุงเนี่ย
เป๊กตลอดไม่ได้เรื่อง
เดี๋ ยวแกะตัวลุงกินนะ
เดี๋ยวต้องใส่ดนตรีเปลเวลเวล
พอแล้วพี่ผมอิ่มแล้วเนี่ย
นี่
อิ่มแล้วเนี่ย
มันจะไปกินหัวมันอิ่มได้ไงกินนี่เนื้อสิไฮไลท์ของมัน
โอ้ย
ผมเมื่อกี้เรามาดูน้องน้ำมนต์น้ำมนต์บอกไม่ชอบแต่น้ำมนต์ชอบหอยเดี๋ยวมาถามลุงพลว่าลุงพลชอบป่ะ
น้ำมันชอบกินแค่กั้ง
กินหอยแรงดี
กินเขาจะลุงนะฮะโอ้ยเดี๋ยวเหลืองเหลือง
เอ้ ย
อย่าลุงเดี๋ยวเหลือง
มันเกินไปแล้วนะลุงเนี่ย
เออ
พักนี้เป็นอะไรเนี่ยฮึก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 จังเลยเนี่ย
คึกไง
เฮ้ย
ป้าแตนทำ
คึก
คือการกินอาหารทะเลคือ
ผมใหม่
มาแต่น้ำผมใหม่รู้สึกคึกจังเลยเนี่ย
แล้วงับงับเลย งับหัว
โอ้
มันหวานไหมลุงหวานไหมเอาดีๆเอาดีรีสาระลุงเล่นตลอดอ่ะ
โอ้ดูดนิ้วดูดนิ้วลุงดูดนิ้ว
นี่ไฮไลท์อยู่นี้
อร่อยนะ
น้ำมันว่าอร่อยมันเหมือนกล้ามแต่ไม่เหมือนกล้ามปูกล้ามอะไรมันก็เลยอร่อยแต่ถ้าตรงเนื้อตรง
ใช่
อันนี้อะไร
ตัวมันอะ
ตัวลำตัว
ลำตัว
ใช่
แล้วอันนี้คืออะไร
หอย
กินหอยแรงดี
หอยเชลล์หอยเชลล์หอยเชลล์ก่อน
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อันนี้หอยเชลล์
กินหอยแรงดี
อย่าพูดบ่อยอย่าพูดบ่อย
อันนี้หอยเชลล์
อันนี้เขากินยังไงกินตรงนี้ป่ะ
นั่นแหละลุงเอาที่ลุงสบายใจ
เออนี่กินเลย โอ้ย
ซดน้ำด้วย
เอาที่ลุงสบายใจเอาที่ผมสบายดี
เค็มแน่นอน
สดสดนะนี่
เค็มแน่นอน
เนี่ยตัวหนึ่งแกะมาเหลือแค่นี้
ในแค่นี้ตัวเบลเลอร์เบล่า
เนี่ยแต่ตรงนี้คือไฮไลท์เลยเดี๋ยวผมไว้ให้ลุงกิน
ไม่ นี่อร่อยจริงนะพี่เนี่ย น้ำหอยเนี่ยอร่อยมาก
อ๋อน้ำหอยอร่อย <laughs> เอานี้ก่อน
มันต้องซูมแบบนี้มันต้องซูม
มันนัวมันนัว
อร่อยจริงนะพี่ลองยัง
มันนัว ไม่เอาไม่เอา
ลง
ไม่เอา
กินกุ้ง
กินกุ้ง
หยุดกินหอยเดี๋ยวนี้
เออ
เอากินก่อน
เราต้องลองเนี่ย
คำสั่งด่วน
มันจะหวานหวานมันจะแบบ
ดูหน้าลุง
เป็นไง กินหอยแรงดี
เอาอีกแล้ว
กินหอยแรงดี
พี่อยู่
คนหนึ่งหยุดและคนหนึ่ง
เดี๋ยวเหอะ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 
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
คนหนึ่งหยุด
กินหอยแรงดี อะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไร
ถ่ายน่าจะเอ็มก่อน
ระวังเหลืองด้วยจะพูดอะไร
ไม่
ให้ลุงบิ้วให้ลุงบิ้ว
ตอนเด็กอ่ะ
ฮะ
ตอนเด็กอ่ะ
ลุงกำลังบิ้ว
ตีนน้ำปลาหอย
ตีท่าฝาหอย
พอโตขึ้นมา
หอยท่าฝาตี
เอ้ย
ลุงระวังเหลืองลุงจะเอาฮาไปไหน
เอาไง
ผมว่าผมไปเปิดค่ายตลกกันไหม
นิสัย
มันเกี่ยวหรือเปล่าไอ้คนรับมุกก็รับดีเหลือเกิน
เปลือกหอยเปลือกหอย
อ๋อเปิดหอยเปิดหอย
ฮะ ฮะ โอ๊ย
นี่อ้าวต่อ
ปากก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
ลำตัวนี่
ไม่ กลัวมันไม่ถึง8 นาที
ไม่ถึงนาที
มันจะได้ตัดจนไม่ถึง8
ถึง
นาทีได้แหละ
จะเอาเนื้อล้วนๆใช่ไหม
เดี๋ยวล้วนเต็มคำเลย นี่
โอ้ยถ้าเอาเนื้อล้วนป่านนี้จบไปนานแล้ว
อุ้ย เอาอันเนี้ยคำเดียวเลยลง
เออ
คำเดียวเลย จิ้มไหมจิ้มไหม
ถามจริง อันนี้ตัวอะไรพี่
ยิง
ฮะ
ไม่ต้องถามใช่ไหม
200
สี่หลักใช่ไหม
อืมไม่ใช่มันรวมๆกันแล้วอะซื้อกุ้งมาวันนั้นเท่าไหร่เธอ3,000 กว่าบาทใช่ปะ3,000 บาทเนอะทั้งกุ้งหอยด้วยเนอะแต่เราก็ไม่รู้ว่านี่มันตัวกี่บาทเราก็ไม่ได้ดูหรอกมันมาแพ็กเกจของมันไง
เอา อันนี้ผมถามจริงอันนี้กล้ามอะไรเนี่ย
ก้าปู
กล้ามปูแต่มันอยู่ในตัวกุ้ง
กุ้ง มั่วไปเรื่อย
เฮ้ยนี่มันใช่กล้ามปูจริงเหรอใจเอ็ม
ฮะ
กล้ามกุ้ง
คล้ายๆก้ามปูครับ
มันเป็นตรงเนี้ยคือเป็นที่กินนะฮะเป็นตัวที่แบบ ผมก็ไม่รู้นะที่
ปูมาผสมพันธุ์หรือเปล่า
ผมศึกษามานะ
อันนี้เริ่มมีสาระแล้ว
ศึกษามา
มันอยู่ในน้ำลึกมากุ้งอันเนี้ยถ้ากล้ามมันใหญ่อะเพราะว่ามันต้องสู้กับสัตว์ใหญ่นะ
ไอ้ตรงนี้ อันนี้ถ้า ใช่ครับ มันต้องอยู่ในน้ำลึกลึกมาก
อันเนี้ย
ไม่ได้กินนะกุ้งโหนะดูพูดเยอะนะ
เออ
เออแล้ว10 นาทีแล้ว10 นาทีฝ่าแล้วเมื่อกี้ที
นี่อร่อยสุดอยู่ตรงนี้
กินเลยลุงอ่ะ
ฮะ
เนี่ยอร่อยสุดอยู่ตรงนี้
เอาติดอยู่กันนะ
เอาเลยลุงอ่ะ
โอ้โหที่เคาะสนิมขึ้น เอาที่เคาะดีๆหน่อยสิ
FC บอกว่าอะไรจะกิน
สุดยอด
เราบ้านๆครับเราบ้านๆเราไม่ต้องไป
อย่าให้มันโดนเนื้อนะ
อันนี้คือ ส่วนที่อร่อยที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลยใช่ไหม
ตัวมันใหญ่ๆเหลือแค่เนี้ย
เนี่ยจริงอ่ะ
ดูดิขนาด
อ้าวโอ้ยไม่เข้า
อ่ะเอา
ไม่เข้าปากเข้าจมูก
ไอ้สองตัวนี้ โอ้โหใหญ่เลย
โอ้ย
เป็นไง
ดูหน้าดูหน้า
เราไม่ได้ล็อก
มันรู้แล้วไม่ล็อกอ่ะน่ะ
เฮ้ยลายมาแล้ว
มันรู้น่ะ มันรู้
ขาไม่ลายมาแล้ว
กุ้งล็อบสเตอร์มันโลนึงเท่าไหร่วะพันกว่าบาทถ้าเป็นโลอะ
ขามยังอยากกินเลย
ขามเห็นลุงกิน
เป็นไง
เอา
เป็นไงครับลุง
ป้าแตนกินยัง
หืม
มาเร็วเอ๊
เออป้า
แรงแรง
ไปเลย
นี่แหละไฮไลท์เลยนะ
ป้าไปเร็ว
ปลาเข้าปลาเข้า
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปล็อกก่อน
ขามอยากกินด้วย
พี่ขามอยากกิน
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
มาป้าเร็ว
เปิดแล้วหยุดหยุดเปิดแล้ว
คือเรากินบ่อยแล้วไงแต่ว่าอยากจะให้ลุงป้ากินดูว่ารสชาติจะเป็นไง
ครับ ต้องลองนะมันต้องลอง
อร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่ลุงพิจาร่ณาเองนะครับส่วนอร่อยหรือไม่อร่อย
นี นะ
ๆลุงว่ายังไง
มาป้ากิน
ถือว่าเป็นไงอร่อยไหม
อ่ะ
นี่อ่ะ
มันต่างจากกุ้งแม่น้ำกุ้งอันนั้นยังไง
ป้าลองกินดูแล้วเราไม่ต้องจิ้มจิ้มนะดูว่าหวานไหมลองกินเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันตอบแบบจากใจเลย
ใจเลยลุงเอาให้เรารู้เลย
เป็นไง จากใจลุง
ขอกินครั้งนี้แค่ครั้งเดียว
จบไม่กินแล้ว นะอันนี้คือก็คือรู้แล้วว่ามันรสชาติมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย
มันอร่อยครับแต่
แต่ว่ามัน
มันไม่เหมาะ
จืด
ไม่เหมาะ ไม่เหมาะยังไง
ไม่เหมาะหมายถึงว่า
มันแน่นใช่ไหม
แต่ท่านประธานต้องกินอย่างนี้ท่านประธานจะไปกินหอยโข่งเหรอหอยทุ่งนาเหรอ
กุ้งฝอยอะไรเงี้ยกุ้งฝอยกุ้งเต้นอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
ท่านประธานจะกิน
ท่านประธานต้องกินแบบนี้
ก้อยกุ้ง
ท่านประธานจะมากิน
กินก้อยกุ้ง
หอยโข่งหอยจุ๊บหอยเชอรี่
กินก้อยกุ้ง
มันไม่ได้หรอกท่านประธานต้องกินแบบนี้
ก้อยหอยก้อยกุ้ง
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นประธานต้องกินหอยหงายแบบนี้ใช่ไหม
ต้องกินหอยหงายแบบนี้
เอาแล้วโอนมาหอยอีกแล้ว
หอยอย่างนี้หอยฟ้ำ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ไม่ใช่หอย
ประเด็นอยู่ที่กุ้ง
ชอบแล้วเกินหอยเนี่ย
หอยเป็นเหตุ
หอยเป็นเหตุสังเกตได้อันนี้คือหอยนิวซีแลนด์ อืม
แต่กล้ามมันอร่อยนะ
อืม
อืม
ว่าถ้ามีกุ้งนี่มาป้าขอกินแค่กล้ามก็พอ
อืม
อืม
นี่
มันอร่อยครับแต่ว่า
เหมือนเนื้อกล้ามปูนะ
มันควรจะเป็นการ
การแบบ
กินโชว์ไปนะเนาะ
ไม่เราไม่ดราม่าคือเรา ผมเนี่ยอยากให้ลุงกับป้าได้กินได้รู้รสชาติว่ามันเป็นยังไงเพราะครั้งหนึ่งอยากให้ป้ากับลุงได้กินเพราะว่า
แต่ถ้ากินสดๆมันก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
มันก็อีกแบบหนึ่งใช่ครับคือเจตนาเราอยากให้ลุงกับป้าได้ลองกินดูว่า
มาตรงไหน
รสชาติมันเป็นยังไง
อย่าดราม่ากันนะคะ
อร่อยนี่เหมือนกล้ามปู
อย่าดราม่ากันนะครับฝากด้วยนะครับคือลุงแกก็ไม่ค่อยอยากกินหรอกเพราะว่าลุงแกเป็นคนใช้ชีวิตแบบทำไม
ง่ายนี่คือ
<coughs> แต่ผมบังคับให้ลุงกิน
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่
ที่เคยเห็น
เคยเห็นได้เคยกิน
ก็อยาก
ไม่เคยเห็นไม่เคยกินด้วย
ก็นะครับฝากช่อง
เห็นไม่ค่อย
ครั้ง
ด้วยครับ
เห็นอ่ะ
แรกกิน
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วครับถูกช่องครับฝากด้วยครับ
เอาทุกคลิปไปทำไมอ่ะ
ป้าเอาไปตัดออกนะ
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วครับดันให้ถึง
อันนี้หอยอะไร
หอย
หอยยังผู้
หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
ฮะ
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ตัวใหญ่
ไม่ต้องไปไกลถึงนิวซีแลนด์
อันนี้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์อีก
ใช่แล้ว
โอ้
น้ำมัน
ไม่ใช่หอย
ย
อะแกกิน
แมงภู่ธรรมดานะคะ เป็นนิวซีแลนด์
น้ำมันอะ น้ำมันอะแกกินแกกินนะ
โคตรโป้นู่นแต่
มันจะแน่นๆหน่อย
น้ำมันอ่ะ
เออน้ำมนต์ชอบอันนี้
อร่อย
พี่
มันเท่ากล้ามมันกล้ามอร่อย
ใช่
หอยเนี่ย
ครับ
น้ำหอยมันจะอร่อย
สดสดลุงสด
ลุงนี่เน้นจังหอยเนี่ย
เดี๋ยวให้ไปอยู่วัดจะได้สงบสติอารมณ์
เออ เอาไปบวชทั้งสองคนเลย
เออเออ
เออ
ลุงจะเอาหาไปไหนเอาไอ้ตัวเงา ตัวหนึ่ง กินเยอะๆลุงกินเยอะๆผมกับดินนี่เดี๋ยวไว้
ให้บวชแล้วก็
ให้น้องเมเดย์ให้จ่าเอ็มแล้วก็ให้น้
บวชแล้วก็กินมัง
องจ่า
ที่บ้านเรียกหอยเสียบเนี่ย
ไปได้หอยเสียบอ่ะ
หอยเสียบหอยกีบกี้บ้านเราเนี่ยนะแต่เอ็มตัวใหญ่เคยเห็นไหม
กิบกี้
เคยครับ
ตัวใหญ่พี่
หอยเก็บกี้มันอยากคิ้วๆมัน
หอยกิบกี้หอยกิบกี้เอาไปผัด
โอ้ตัวใหญ่กว่านี้อีก
ป่ามันมาเลยหอยเก็บกี้มันคิ้ว
ขนาดเนี่ย 3 นิ้วก็มี
เอาไปผัดเนาะ
มันเสียบอยู่ข้างห้วยน้ำจืดเรานะ หอยเสียบหอยกีบกี้บ้านเรา
รสชาติไม่เหมือนกันหรอกลุง
กินแล้วเมา
ฟอร์แดนฟอร์
ค่
หอยมัน
แดนเลยป่ะ
ะ แค่นี้นะคะ FC ที่น่ารัก
กินเยอะเมา
จะเวียนหัวปะ